นี่กี่ปีแล้วคะเนี่ยคุณลุง
สวย
อันนี้ก็
หกเจ็ดปีแล้วลุงเนาะ
ก็
ตอนนั้นสามสามปีนะ
อ่าตอนนี้ สามปี
เริ่มมีลูก
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็มามีปีที่สี่ ก็เจ็ดปีทั้งหมด
อ๋อ
แปดปี
เจ็ดปี
โอ้เริ่มเจ็บ
เจ็ดปีแล้วนะคะโอ้
อืม เราดูลูกออกมา
อืมอัน <coughs> นี่เรียกก็
อย่างนี้อย่างนี้มีสิทธิ์มีมีสิทธิ์ติดเยอะ
นะ ติดนะ
เพราะว่ามันแหลม
อันนี้ก็เรียกกำไลใช่ไหมคะ
อืม
หัวกำไลใช่ไหมคะ
หัว
นี่ก็หัวมะเขือพวงก็ยัง
ยัง มะเขือพวง
อ๋อมะเขือ
เรียกมะเขือพวง
มะเขือพวง
พวง
แต่
ถ้าแหลมๆมันจะเป็นหัวกำไลใช่ไหม
มะเขือพวง นะ อ่า
ยังยังไม่
แล้วก็
ไม่
ได้นั่นเออ
ดอกขาวใช่ไหม
ไม่
อืม
มันก็ติด
มันมันก็รอบานนะตอนนี้มันรอบานแล้ว
อ๋อรอบานแล้ว
รอบานแล้ว
รอบาน
รอบาน
แต่ก็ทำได้แหลมดีนะ
ก็กลางกลางเดือนมกรานะนะ
ติด ติดนะลุงอย่างเงี้ยติด
อ่า
ติดเพราะว่ามันแหลม
อืม
เขาประหยัดน้ำไง
เอาที่อื่น
โหลดน้ำ
ทำไมมีดอก ของลุงถาวรทำไมเป็นระยะมะเขือพวง
ที่นี่มันจะล่ากว่าเขาเนาะลุงเนาะ
ก็มันที่นี่มันล่านะ
อ๋อเกี่ยวกับพื้นที่
ที่นี่มันก็ล่าเนี่ยปีนี้มันก็เร็วนะ
ฮะ
อ๋อถือว่าเร็ว
ธรรมดาถ้าเอาไว้รุ่นหลังเนี่ยมันยังไม่ออกก็กำลังปี
อืม อื
อืม
ม
แต่นี่มันออกพร้อมกันหมดเลยปีนี้
แต่ ปีนี้ทำง่ายนะ
อ่าทำ
ปีแล้วปีปีที่แล้วกี่รุ่นมันน่ะ
ปีแรกมีก็มี
มีสองรุ่นเนาะ
สองรุ่น
ก่อนใช้อาร์
หยุดอะ
ดี นะคะ
อ่า
ได้ได้เงินเท่าไหร่หลังใช้ได้เงินเท่าไหร่
อ่า มันก็ พอพอใช้แล้วมันก็ได้เยอะเยอะกว่าหน่อยหนึ่งเยอะกว่า <laughs> เยอะกว่า
<laughs>
เยอะกว่าประมาณล้านหนึ่งอะเนาะ
เออเยอะ อืม ล้านหลักล้าน
ผมจำได้ว่าก่อนใช้ได้แค่ห้าแสนหกแสน
อ่า
อ่า
แปดแสน
ก่อนใช้มาก่อนนี้แกก็ได้เท่าไหร่สี่แสนเจ็ดแสนไหม
ค่ะ
สี่แสนเจ็ดแสน
อ่า
อ่าประมาณนั้น
หลังใช้ล้านกว่า
ละล้านหรือสองล้านคะ
ไม่ถึงสอง
ล้านกว่า
<laughs> บอกหนูมาเถอะหนูไม่หนูไม่กู้
เออไม่
ไม่อะ
หรอก
ปีที่แล้วไม่มีราดำเลยลุง
ไม่มีอะไม่มี
ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
ลูกสม่ำเสมอดีไหม
ที่ใช้ติดต่อ
ก็ลูกมันก็สม่ำเสมอดีอะ
อืม
เนื้อเป็นไงบ้างเนื้อแน่นเปลือก
ก็เนื้อสวยเนื้อสวยดี
เปลือก
น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
ผิวผิวดีไหมพวกพวก
ผิวผิวสวย
พวก
อืม
ปีที่แล้ว
หนอนเจาะลูกอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
อยากเล่า
แต่ที่นี่ทุเรียนอร่อย
อยากอยากให้เล่าชีวิตสักนิดนึง ชีวิตในการปลูกทุเรียนนะครับ
<laughs> ชีวิตไง อืม
ตั้งแต่
ทำมานาน
ทำทุเรียนมาเริ่มต้นมาปลูกยังไงครับ
เริ่มต้นมาก็ปลูกแบบธรรมชาตินะธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติก็ปลูกมันขุดหลุมขุดหลุมโลกใส่ลงไปลึกอ่ะ
อันนี้
มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
แล้วความรู้มาจากไหนครับ
อืม
อืม
เอาความรู้เรื่องการใส่ปุ๋ยมาจากไหนครับ
ก็ความรู้มันก็
ประสบการณ์เขา
ก็ประสบการณ์ก็ดูดูเขาอะไรเขาเงี้ยก็
นานเหลือเกิน เออ
ถามมั่ง
มา
ใช่
ทำแล้วก็มาทำเอง
ทำเอง
ทำเองแล้วก็ทำพัฒนาไปเรื่อยๆ
สังเกตเอา
อืม
อ่า
อืม
เพราะสวนนี่เราก็ต้องสวนไปสวนมาทุกวันเลย
อ่าสวนไปสวนมา
อ๋อ แล้วตอนตอนบำรุงต้นใส่ปุ๋ยสูตรอะไรครับ
แต่
ก็ก็ผมไม่ได้ใช้เคมีครับ
อ๋อ
ใช้อะไรลูก
ใช้ไอ้ชีวภาพไอ้
อ๋อ
อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์
อ่า
แล้วก็ตอนที่กระทุ้งดอกออกนี่ใช้สูตรอะไรครับ
ทุ่งดอกก็ ก็ใช้
แปดยี่สี่อะไรปะ
เคมีแปดยี่สี่พวกเนี้ย
อ๋อแปดยี่สี่
อ่า
อ๋อตามมาตรฐาน
ก็เหมือน
เออ
ของกรม
ก็เหมือน
เคยใช้ครั้งเดียว
สวน ทั่วไปครั้งเดียว
อ่า
วิชาการแนะนำเนาะ
อ่าใช้
ประมาณเดือนอะไรนะลุงที่ใช้ประมาณเดือนอะไร
ก็ประมาณเดือน
สิงหา
ตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ตุลา
เอาแล้ว
ลุงใช้ตุลา
เพราะ
เวลามีดอกแล้วเราให้ปุ๋ยได้ไหม
มีดอกแล้วเริ่มมันตอนนี้ไม่ต้องให้แล้ว
อ่าเอออย่างเงี้ย
ไม่ต้องให้แล้วใช่ไหม
ห้ามให้เลย
คนคนถามมาเยอะ
ค่ะ
ถ้าดอกขนาดนี้ลุงให้ปุ๋ยไหม
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้เอาไว้ตอนที่
นู่นละลูก
ลูกเท่าไหร่
ลูกก็นัด
เท่าไข่
เข้าไข่ไก่เลยฮะ
อ่า
เท่าลูกหมากอ่ะ
แต่
เท่าลูกหมาก
อ๋อ
แต่ก็
อืม
อ่า
ยังฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ฉีดฉีดอ่ะ
แล้วฉีดเปิดตา
อ๋อ
ฝีมือ
ดอกไหมครับ
เปิดไหมลุง
ไม่อะ ไม่ไม่เคย
ฉีดโฉบไหมครับสาร
นะไม่ไม่เคยไม่ใช่นะ
ไม่โฉบเลย
ไม่ใช่ไม่โชค
ไอโคบิวโตโซนก็ไม่ได้ใส่ก็ถือว่าปลอดภัยนะ
ไม่มี อ่า
เออ
ทุเรียนธรรมชาติเลย
อ่า
เอาทำไมไม่มีอีแปะล่ะครับ
เนี่ย
ฮะอีแปะก็จะ จางเขาแกะไปนะ
อ๋อจ้างเขาแกะ
อ๋อจ้างเขาแก่
อ่าจางเขาแกะไป
แล้วใช้ตัวนี้ไปด้วยก็อีแปะก็ลดลงเนาะ ตะไคร่น้ำก็ไม่ค่อยมีเกาะ
เออไข่น้ำก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
อืม
ต้นต้นต้นก็ไม่เขียว
ลุง ที่ต้นนี้ประมาณกี่ลูก
เนี่ย
แปดสิบลูกได้ปะ
แต่แต่ว่าโอ้ยเป็นร้อยต้องเอาไว้เป็นร้อย ทำติดร้อยร้อยฝาก็เอาอะไรก็ตัดตัดแต่งก็ไว้เป็นร้อยแล้ว
อืม
ตอนนั้นสวนมีชื่อเสียงคนมาจากกรุงเทพมาขอซื้อถึงสวนเลยเนาะ
มาถึงมาซื้อเหมย
ไอ้เหมยเหมย
โอ้
อ่าราคา
เหมยมาปีแล้วก็มา
มีแล้วก็มาอ่าเพราะ
อ่าปีแล้วมา
ติดใจเหรอ
เด็กเพราะเขาใช้
อ่า ก็อยู่หนูนก็อยู่
ตัวนี้
ติดใจรสชาติใช่ไหมคะ
ตลอด
อยู่จตุจักรส่วน
คุณ
ภาพสวยมาก
พันธุ์อะไรนี่ลุง
ไอ้หมอนทอง
อันนี้
อ่า
อ้าว ทุเรียนก็จะมีหมอนไอ้ขนุน
เอ้ยไม่ใช่ ขนุนนี่พันไอ้
ทองประเสริฐ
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 อืม
อ่าทองประเสริฐ
ไอ้ถ้าหมอนทอง
อ๋อ
ไม่ใช่หมอนทอง
แล้วเพี้ยนเลยเนี่ย
ทีนี้ปีนี้ดก
ฮะ
ปีนี้ดอกดก
มีหลายอย่าง
ปีแล้วไม่ค่อยมี ดอกมันดก
<laughs> ดอกมันดกมันติด
ดอกดกเดี๋ยวมันก็ติดดกแล้ว
ฮะ
ต้องกลัวให้มีดอกอย่างเดียว
โอ้โหลุงมานี่นี่นี่
ทุเรียน
โอ้โฮ ของลุงสวยทุกต้นเลยอะทุเรียน อันนี้เขาเรียก
แนะนำ
ฮะ
ว่าต้นสีชมพู
แนะนำเรื่องการตัดแต่งดอกหน่อย
คะ ค่ะ
และ
อ่ะ
ปลายกิ่งเอาเอาไว้ไหม
ไม่ได้ตัดแต่งกี่ <laughs> ไม่ได้ตัดแล้วก็
เอาบิดนี่บิดทิ้งได้เลย
อาธรรมชาติเลย
ไม่ได้ที่
ไม่ได้
เหรอคะ?
ธรรมชาติ
ไม่เคยตัด
ไม่เด็ดเลยเหรอ
ไม่ไม่เด็ดอ่ะ
โอ้โห แปลก แปลกกว่าที่อื่น
ลุงว่าอีอีลาอีลาอีนี่ในแขนนี่ลุงว่าจะไว้กี่ลูกเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเหรอ
อ่ะอ่ะ
สาม เหรอ?
เฮ้ยไม่อยู่อ่ะ
ก็มัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูกเลยไหมเนี่ยลุง
ฮะ
ได้ไหม
ไม่ได้ห้าลูกก็ไม่ไหว
ห้าลูก
ธรรมดาเขา
สี่
ห้าลูก
ธรรมดา
สี่ลูก
<laughs>
เขาจะเด็ดไอ้ปลาย
ห้าลูกก็พอแล้ว
อย่างนี้ลุงจะเอาเอาทิ้งไหมเนี่ย
ปลายทิ้งไม่ใช่เหรอ
คะ
ไม่ได้ที่
ไม่ยอมเด็ดเลย
โหทิ้ง
ก็มันเด็ดไม่ทันมันทำไม่ไหว
เขาเขาต้องค่อยแต่ง
ไม่ไม่แขนแขนหนึ่งได้กี่ลูกเนี่ยที่ที่ปีที่แล้ว
ฮะ แขนนี่ก็ สี่ห้าลูกอ่ะ
สี่ห้า
ห้าลูก
อ่า
ลูกโอ้โห
ขนาดแขนนี้
สี่ห้าลูก
ห้า ลูก แล้วแขนนี้เท่าไรคะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้ใหญ่กว่าอีก
ต้นหนึ่ง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก
อันนี้ก็ไว้เป็นร้อยนะครับเนี่ยไม่
อ่าอ่า
อันนี้น่าจะเกือบ สิบ ลูกแล้วมั้งคะเนี่ย
อ่า
คุณลุง
เอาไว้หมากไม่ได้อะ
เนี่ยคะ
เอาไว้หมากแล้ว
แต่ต้น
ห้าสิบกิ่ง
ลูกมันจะเล็ก
หกเจ็ด ลูก
อ่า
น่าจะได้นะ
ไว้หมากแล้วมันจะเล็กอ่ะ
สังเกตกิ่งนะครับท่านผู้ชมกิ่ง
ค่ะ
โอ้ย
บนเนี่ยจะแปดสิบองศา
อา ค่ะ
กิ่งกิ่งล่างลงมาจะสี่สิบ
เนี่ย
ห้าเออกิ่ง
อืม
ไม่มีแผลเลยอ่ะ
อันนี้เจ็ดสิบห้า
อืม
สวย
เนี่ย
อันนี้อีกประมาณกี่สัปดาห์คะลุงดอกถึงจะบาน
อาทิตย์ก็บานแล้วเนี่ย
ก็อีกครึ่งเดือนอีก
อีกครึ่งเดือนเหรอคะ
อีกครึ่งเดือนนะ
นะ จะบานเดี๋ยว
แล้ว
อ๋อ
ก็แย้มที่บานก็มีแย้มแย้ม
ครึ่งเดือน บ้านก็มีแล้วบ้านก็มีบ้าง
หนบนน่ะมันบานหมดแล้ว
อันนี้
อ๋อ
ลุงมีกี่ทั้งหมดนี่ถึงนี่กี่ต้นเนี่ยสวนนู้นสวนนี้เนี่ย กี่ต้นนะ
ก็เราเราทั้งหมดก็ ทุกสวนนี่ก็เราสองร้อยต้น
สองร้อยต้น
สองร้อยต้น โอ้
ทน
อัน
อันนี้
โอ้
เนี่ย
คือคือกันอันนี้เขาเสียบไงอันนี้ก็คือ
เสียบตา
อ่ะ อันนี้ก็คือหมอนแต่อันนี้คือชะนีครึ่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ไอ้นี่คือชะนีรากฐาน
ครับ
เออในโคนเป็นชะนี
โคนชะนี ยอดเป็นหมอน
โอ้
อืม ตอนนี้ลุงให้น้ำกี่วัน
ให้
ก็
อธิบายเรื่องการให้น้ำหน่อย
สองวัน
คะ
สองวัน
สองวัน
เว้นเว้นสองวัน
อ๋อ
สองวันเว้นสองวัน
แล้วกี่นาทีล่ะ
ก็
วันหนึ่ง
มัน
ยี่สิบ
มันไหลมันไหลหัวไหลประตูอ่ะ ประตูก็สามสิบอ่ะ
สามสิบนะ
สามสิบมั่งอ่า
ประมาณนั้น
ลุงใช้กี่หัวเนี่ย
อืม
สอง
ใช่
ต้นใหญ่เนี่ย
หัว
สองหัว
นู่นหัวนู่นหัวนะคะ
สองหัวแล้วก็มันมีตรงกลางอีก
สองหัว
เออ
อ๋อ
มันมีตรงกลางก็พอ
อ๋อนู่นอีก
แล้ว
แต่ที่ลุงก็ต้องเข้าใจนะครับ
พอเปิดแล้วมันถั่วเนี่ย
อ่า
เป็นที่ต่ำ
เนี่ยพอเปิดแล้วก็ไหลถั่วมัน
เขาไม่ได้เป็นที่
แล้วลุงเอาดินลูกรังมาใส่โคนทุกปีเหรอ
โคกสูง
ในทุกปีอ่ะ
เนี่ย
คนนี่ก็ใส่ ใส่
สองปีครั้ง
ใส่ใส่
ปีหนึ่ง
น้ำพูนโคนไว้พูนโคนไว้ให้มันสูง
อ๋อเฉพาะคน อย่าให้มันสูง
ไม่ให้น้ำมันแช่
อ๋ออย่าให้น้ำมันแค่โคนแต่ลุงเอามาใส่เฉพาะแค่นี้
ฮะ อ่าให้น้ำมันแช่โคน อ่า
อ๋อ
ปีละประมาณสองกระสอบปุ๋ยได้ไหมเนี่ย
ไม่จะใส่ใส่ไปปีนก็อยู่ได้หลายปี
อ๋อ
อ๋อปีหนึ่งก็
อืม
เพื่อ
คือ
เพื่อ
คือว่าเพื่อเวลาน้ำตกปุ๊บมันจะได้ไหลลงมา
อ่าน้ำตก
ไม่ไม่เกี่ยวกับธาตุอาหารนะ
ไม่ไม่ไม่เออ
ไม่ไม่เกี่ยวกับ
ไม่ให้น้ำมันขังว่างั้น
ไม่ให้น้ำมัน
เขาไม่ให้ขังโคลน
ใช่ไหมคะ
ขังโคลนไง
เออ
ค่ะ
น้ำขังโคลนจะไม่ดี
มันจะเน่า
อ๋อมันจะเกิด
มันจะเน่า
ใช่ไหม
โรคได้
อ่า
เออ
แต่ที่นี่ไม่มีโรค
โคลนเน่า
สามปี
คนนี้ใช่
คนนี้ใช้
อืม
คนนี้เก็บเงิน
คนนี้เก็บตังค์
โอ้
โอ้ไม่ปฏิเสธ
เฮ้ย
แม่แม่
เลยเนาะเมื่อกี้พูดเล่น
อืม
แล้วแบ่งให้ลุง
นะเนี่ย
อืม
เขาใช้มั่งมั้ง
อืมแบ่งกันเนี่ยคนครึ่ง
อืม เนาะ
เอาคนครึ่งเลย
จริงป่ะ
<laughs> หุ้นส่วนชีวิตใช่ไหม
สามส่วนสี่ส่วนเนี่ยนะแบ่งแบ่ง
อืม แบ่งทุกคน
เลย
แบ่งทุกคน
เออ
<laughs>
แม่
โอ้
ครอบครัว
เออ
ดีจังเลย
ถึงปีแล้วหายทุกคน
ไอ้ปีที่แล้วก็ทำบุญใหญ่โตแล้วกินหัวมุงหัวหมูแบบโอ้ฉลอง
อืม อืม
อืม
ได้เยอะ เรามาเนี่ยเราเสียดาย
ใช่ใช่มาสามปีแล้ว
เออ
เมื่อก่อนใช่
ครับ
ใช่แล้วก็หยุด
อ่า
ค่ะ
หยุดใช่
ตัวนี้ อ่า
แล้วก็
ลองดู
มันมันลองดูไงดูไม่ใช่ไง
อืม
ค่ะ
อืม
เออเราไม่ใช่แล้วไม่ได้ผล
ครับ
เออไม่ได้ผลเลย
อ๋อ
ก็
กลับมาใช่อีก
จำเป็น
เออกลับมา
เออ
เลยเนาะ
ใช่เลยใช่มาติดติดต่อกันสามปี
อืม เป็นสารหลักเลยเนาะสาร
อืม
เออเลยใช่เนี่ยใช่สามปีแล้วก็บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วก็ใช่ใช่กัน
สำคัญหลักเลย ฉีดทุกอาทิตย์เลย
อืม
รอบๆสวนนี่ก็มาเอากันเลยเนาะ
เออก็ก็มาเอากันที่บ้านเนี่ย
อืม
เออก็มา
เออ
อ๋อ
เอาใครไม่เชื่อก็ก็เราก็
ก็นั่นแหละ ตามใจเขาเนาะ
อ่า
อืม
หมดปัญญาที่จะไปแนะนำเขาเนาะ
อืม
ค่ะ
<laughs>
ก็แล้ว
เมื่อ
เราก็ใช้ของ
แต่ใครก็
แนะนำ
เราไป
เชื่อ
แล้วแต่
ค่ะ
แนะนำ
เออ
ใครเชื่อเขาก็ใช่ไง
เขาเขาไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเขาถ้า
อืม
อืม
คนก็เอาไปใช้เขา
เออ
เห็นผลเขาก็มาเอาอีก
เออ
อืม
อยากมีทองใส่ต้องใช้
ไม่ต้อง
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
<laughs> อันนี้ไม่ใส่อยู่ขี้เกียจไม่ใส่ขี้เกียจใส่
อันนี้ วันนี้พูด
ต้องไปงาน
วันนี้พูดเต็มตัวเลย
อืม
ไปการนี่จะใส่
โปรโมท
อืม
โปรโมทเต็มตัวเลยอ่ะ
เออ
โปรโมท
อ่ะ
เก็บ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเต็มตัวเลย
เก็บเก็บไว้
อืม
เออท่านผู้ชมก็อย่าไปคิดว่าเขามีตังเก็บไว้ในแบงค์นะครับ
มาดู อ๋อ
อืม
เขาให้ลูกให้หลานหมด
อืม
นะครับ
ค่ะใช
อ่า
เออ่ มีอะไรเขาก็
นี่แล้ว
แบ่งแบ่ง
ใช้
แบ่งกัน
แล้วก็
แบ่งกันหมด
แบ่งให้ลูก
ทำบุญ
เลย
ให้หลาน
โดยมากจะทำบุญนะส่วนมาก
เออ เอออย่าง
ดีแล้วค่ะ
<laughs> เป็นคนใจบุญ
นั้น
อืม
อีกต่างหาก
โมทนา
อืม
ใช่ไหมครับเออ
สาธุ ค่ะ
ทำบุญแล้วก็เก็บ
เออยังไปทำบุญไกลๆยังได้อืม
เดี๋ยวก็ใช่เนี่ยใช่โดย
อ่า
ก็ใช่เนี่ยได้ทุกเวลาฉีดยาทิ้งก็ผสมไป
อ่า
เออฉีดยาก็ยาก็ไม่ค่อยได้ใช้ที่ว่าเป็น
อืม
เคมี
แรงแรงอะไรเพราะว่าไม่มีลูกจ้าง
อ๋อแรงๆ ครับ
ค่ะ
ทำเอง
ทำเองนะคะ
อืมเออ
ทำเอง
อืม
ทำเองแล้วก็ โดยมากก็ใช่เนี่ย
อืม
ฮะ อะ
แล้วช่วงที่
ทุกครั้ง
มิโน
ฉีดนี่ต้องใช้อะไรปิด
ใช่ใช่
ใช่ของปิด
<laughs>
นะคะ
มาบางครั้ง
ใช่ปิดหน้า
บางครั้งถ้ามี
อืม
อืม
แมลงอาจจะโฉบบ้างแต่มันก็ไม่
อืม
อืม
เป็นไรแต่นานๆโฉบทีแต่จะพ่นเดียวๆบ่อยๆก็ดีพอรากเน่าโคนเน่ามันก็จะดี
อ่า
หายแล้วป้องกันและรักษา
เออพูด
พอใช้มาสองสามปีแล้วมันก็โอเคนะ
เออ
อืม
พูดถึง
สามปีติดต่อ
พูดถึงโรคเนี่ย ตั้งแต่ใช้มาเนี่ย โรคที่มีปัญหากับทุเรียนเนี่ยอย่างเช่นโรครากเน่าโคนเน่าสีชมพูโรค
อืม
มี
อ่าราสนิมอะไรเงี้ย
ไม่เห็นมีทาเลยเนี่ย
มีไหมคะ
อืม
ไม่เห็น
มีไหม
ไม่มีทา
มีทาเขาเลย
ลดลงเลยเนาะ
มันก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี
อืม
ลดลง
เวลาถ้าต้นส้มๆก็เอามา เนี่ยเอามาฉีดตำเนี่ย
ต้นโสมก็ใช้
อืม
เอามา
ใช้ผสม
ฉีด
ผสม
น้ำราด
พ่นพ่น
น้ำเอาเอาลาดเลยลาดบัวเอา
ราดเลย
ใช้บัวลาด
บัวลาดเลย
เอาบัวลาดเลย
อ๋อ
อืม
เออเอาบัว
ค่ะ
เอาที่เป็นแผลเป็นแผลอย่างเงี้ย
ลาดรอบโคน อืม
เขารักษาเร็วไหม เขาเขา
มันนี่ไม่ใช่แผลนะ
ไม่ใช่แผล
เนื้อ
ไม่ใช่แผล
อันนี้เป็นตัด
เนื้อเนื้องอก
เป็นตุ่มมัน
กิ่ง
รอยรอยตัดกิ่งใช่
ตุ่ม ตัด
ตุ่ม
ไหมคะ
กิ่งออก
ตุ่ม
เออ
เนี่ย
ตุ่ม
อืม
เข้าใจก็
อ๋อตาตุ่ม
ตุ่มเป็นนั่นเขา
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เป็นแผล
ก็ถือว่าเป็นแผลแหละแต่ว่า
เออ
อืม
มันสร้างเนื้อขึ้นมาเร็วไหม
อืม
หลังจากใช้ดูดูสะอาด
ไหน ก็ก็ไม่เคยใช่แล้ว
เออ
โอ้โห
เนาะ
เร็ว
อืม
เร็วนะ
อืม
เดี๋ยวมากแต่ใช้ฉีดแบบเนี้ยเนี่ยมันก็จะ
สองวัน
อืม
ฉีด
หล่อนเนี่ย
ฉีดฉีดต้น
โอ้โห
อ๋อเนี่ย
เนี่ยที่ต้นแล้วมันก็จะหล่อนเนี่ย
แยกเลยนะ
ฉีดต้น
เนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยมันแดง
เออ
อืม
สวยใช่ป่ะเป็น
อืม
อ่าเนี่ย
ฉีดต้น
น้ำตาล
เนี่ยมัน
บ่งบอกถึงการ
อ่า
เนี่ยมันเป็น
เจริญเติบโต
มันความ
เนี่ยอ่า
ที่
สมบูรณ์ไง
อืม
เอ่อชัดเจน
อืม
อืม
มาก
แล้วโหดีดกอย่างดัง
อืมเปลือกสวย
แล้วใบ
น่าดูเลยป้า
ใบอะไรมันก็สมบูรณ์นะเนี่ยใบก็ถือว่าดีที่เขา
เออ
ดี
เป็นเป็นเขาก็ใบหยิกใบอะไรกันที่เขาใช่
อ๋อ
ที่เขาไม่ได้ใช่อย่างเนี้ยเขาใบเขาก็
อ๋อ
อ๋อ
แบบโทรมๆกันอ่ะ
โอ้ อีต้นนี้
แมลง
อันนี้มัน
ก็ไว้
อ๋อ
ล่ะ
ให้บ้า
ก็ไม่โทรมนะเนี่ยมันดกทุกปีนะเนี่ย
ดกทุกปี
อืม
ดกดกโอ้ยต้องมาหน้าลูก
อ๋อ
แน่
หน้า
ไม่
เดี๋ยว
ลูกกันเนี่ย
มี
ไม่
เนี่ยมันจะ
แมลงเยอะไหมแมลงเยอะไหมคะ
เว้นปีใช้ อาร์ดีสองห้าหนึ่งไม่เว้นปี
เออ
ฮะ
แมลงมากินเยอะไหมมาตอมมาอะไรเยอะไหมคะ
อืม
ทั้งๆก็อยู่ที่ปลายฝน
ก็ไม่ค่อยจะมีอ่ะ
อ๋
ต้นหนาวก็เนาะอืม
เออ
อ
เนี่ยแต่นี่ไม่ได้
เออมันก็
นั่นดอก
ยังไม่ได้แต่งเลยนะเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเวลา
อ่า อย่างเงี้ยมันเขา
ไม่ได้แต่งแล้วจนบานแล้วเนี่ย
แต่งอะไรเท่าไหร่ แต่แต่แบบนี้ก็คงไม่ได้
ไม่แต่ง
รอบ้าง
แต่งแล้วปีนี้
หนูแล้วไปแต่งเอา
ค่ะ
แล้ว
ลูกอะ
แต่งลูก
แล้วต้องมาตัดปัดดอกอีกนะเนี่ย ปัดไหมเนี่ยลุง
ก็
ก็
ปัดไหมเนี่ยหรือจะไม่ปัด
ก็เขา
ก็
ปัดไหม
โดยมากก็จะปัด
ต้อง
คนคนจริงอะไรเนี่ยเออแต่มีเวลานะถ้า
ไปไป
ค่ะ
อ่า
ไม่มีเวลาก็ไม่ไม่ไม่ปัด
ปล่อยมัน
ต้องต้องแล้วแต่
ฉีดอย่างนี้
อย่างงี้
ฉีดอันเดียวเลย
เออ
ตัวเนี้ยนะ
ตัวเนี้ยฉีดตัวนี้
อ่า
ช่วยผสมเกสรด้วยนะ
อืม
เออ
ครับ
อ่า
อ่า
อืม
ก็ฉีดตัวเนี้ย
เกสรตัวผู้กับตัวเมียมันจะแข็งแรง
อ่า
อืม
อ่าแล้วมันจะผสมกันได้
อืม
ก็ถ้ามีเวลาก็มาเที่ยวปัดตะหน่อยถ้าไม่มีเวลาก็ฉีดตัวเนี้ยเนี่ยเดินเดินเข้าเข้าไปดูยังไงน่ะ
ดี ดกทุกปีอะน่ะ อ้าว
อืม
ยัง
<laughs> ไม่
ยัง
เข้าไปน่ะเข้าไปดู
เข้า
แหม่จะให้ไปดู
น่ะกิ่งโตโตโต
เอาก็รอ
อย่างงี้นะ
โตเนี่ย
ให้ให้อนุญาตกันเนี่ย
เออ
เออ
รอแหมเป็นใหญ่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย ไม่
เออ
ไม่ใช่ของสวนนะ
ล้อใหญ่ ล้อใหญ่
เป็นอนุมัติแล้วไปเลย
อ่า
อืม
ท่าน
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ประธานประธาน
ดูดู
โว้ยป้าอย่างเงี้ยป้าต้อง
ใหญ่
เนี่ยเนี่ย
ตีทิ้งอ่ะนี่ป้า
อันนี้เดี๋ยวต้อง
อืม
รีดเนี่ยธรรมดาต้องรีดทิ้งเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาไว้ตอนยังงูน
อืม
โอ
เออเนี่ย้
เนี่ยแยม
อืม
แล้วก็ไม่มีเวลาไงตอนนี้งาน
ก็มีแล้วนั่นน่ะ
มันทานไม่ไหวแล้วป้าทานไม่ไหวแล้วลูกนี้
เยอะเนี่ย เออ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาถ้ามันบานแล้วแล้วก็
มันบานแล้วมันเดี๋ยวมันก็ร่วง
เอาทิ้งหมดเลยเนี่ยเอาทิ้งหมดเลย
ที่
อ๋อ
เอาโคน
ไอ้ตัวนี้ไม่มีเวลาไง
เป็นสิบปีมั้งเนี่ยเนาะต้นอ่ะ
โคน
อืม
โคนชะนีนะครับ
หลายสิบปีเนาะ
มีคนชะนี
อันนี้ต้นเก่าแก่แล้วมั้งคะเนี่ย
โคน
เออ
นี่โคนมันก็สี่สิบกว่าปีแล้ว
โคนมันเก่าแก่ไง
ฮะ
แต่อันนี้มันเป็นหมอน
โคนมันเนี่ยสี่สิบกว่าปี
เออ
แล้วต่อต่อ
สี่สิบปีนะครับ
สี่สิบกว่าปีโคนนะ
ที่เห็นอยู่นะครับ
โคนอ่ะโคนสี่สิบปี
<laughs>
อืม สี่สิบปี
อันนี้ประมาณกี่ปีประมาณห้าปีหกปี
นี่ ก็ประมาณสัก สิบปีได้นะสิบปี
สิบปี
อ๋อ
แต่ต้นนั้นมันเจ็ด
โอ้ย
สิบกว่า
ปีก็ดู
ดกเนี่ยดก
ปี
ต้นงั้นมันโตใหญ่ฮะ
เนี่ยปีที่แล้วก็ดกเนี่ย
ฮะ ดก
เปลี่ยน
มาบางต้นขึ้น
มากเลยใช่ไหมคะ
แต่ตัวเนี้ยบานแล้วเนี่ย
ปี อ่ะ
เนี่ย
บาน
อ่ะต้น
นี่บานแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ย
นี้บานเป็นหางแย่แล้วลุง
อืมโอ้โ
นี่บาน
บานแล้ว
ห
แล้วเนี่ย
นี่บาน
นี่เขาต้นขนาดนี้นะเราลง
กำลังเริ่มบานแล้วเนาะ
อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ปล่อยมันเนอะ
ดอกขาว
เนี่ยแซมกลางนะแต่เนี้ยแซม
อันนี้ปีได้ไหมคะอันนี้
ฮะ
กลางแซม
แซม
อันนี้
อ๋อแซม
แซมกลาง
แซมกลางๆไว้เนี่ยแซมไว้เนี่ยธรรมดาไอ้
แซมกลาง
ฮะ
ต้นไอ้ต้นเนี้ยมันจะตายเนี่ย
ขนุนหวานไหมคะคุณลุง
ฮะ
มันจะตาย
ต้นนี้
ฮะ
แล้วแล้วก็เลยเอาหนุนมา
ขนุนหวานไหม
หวาน
แซม
เหรอ
เนี่ย
อ่า
อ๋อ
เอาหนุนมาแซมที่นี่เขาก็ต่างคนต่างก็แย่งขึ้นขึ้นเลยอีนี่ไม่
อ๋อ
ใกล้แก่ยังคะยัง
ตายอันนู้นก็อยู่ได้
ฮะ
มันอิจฉากัน
ใกล้แก่ยังคะ
กายแล้ว
อันนี้ก็ไม่ตาย
อ๋อ
เออ
อันนี้ก็ไม่ตายขนุนจะอยู่ได้
อ๋อทุเรียนมันจะตายเอาขนมมาแซม
เออเอาหนุนมาแซม
อ่
อืม
ไว้
า
เออ
อืมแล้ว
ไม่เขา
ถ้าเธอไม่ตายฉั
แก
เขาเขาแข่งกันแย่ง
นก็ไม่ตายอยู่เป็นเพื่อนกัน
เออ
แย่งรับแสง
เออ
เออ
แข่งกัน
มันแย่งรับแสง
พืชอ่ะ
ก็เลยนี่กันเลยก็อยู่ได้
อืม
เออ
โอ้
ช่วยกันพยุงกัน
โอ้
ต่างคนต่างแข่งเลย
ไปเนาะ
ช่วยกัน
รอดเลย
เออ
โคนสี่สิบปี
ช่วยกันกินอาหาร
เออ
อันนี้ประมาณสิบปี
เออ
สีสวยนะคุณลุง
โอ้
สี่ต่อหนึ่ง
แล้วมันแข็งแรงบ่งแบบความแข็งแรงเนาะ
ค่ะ ฐานฐานแข็งแรง
เออ
เออ
อืม
เนี่ยโอ้สวยเลย
มองโยน
รากฐานมั่นคง
ลูกขนุนสวยอร่อยไหมเนี่ยขนุนเนี่ย
แก่ยังอ่ะ
แกะแกะกินแล้วอร่อยใช่ไหม
เออเนื้อสวย
จนจะแก่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย ฮะ
จนจะแก่แล้วมั้ง
จวนจะแก่แล้ว
อ่าฮะ
ไอ้ที่แก่แล้วไม่มี
อืม
นี่ไม่ต้องห่อเลยลุง
แล้ว
ไม่ได้ห่อ
ไม่ห่อ
ฉีดเนี่ย
ปี
ฮะ
ฉีดยาเนี่ยไม่ได้ห่อ
ปีนี้ไม่ได้ห่อ
เอาเหรอ
ลองดูมัน
อ่ะ
อ่า
โอ้โหนี่หลายต้นเลยเนี่ย
เอาทำไมปลูกขนุนคู่ทุเรียนไปเรื่อยๆเลยล่ะ
ก็เหนียวก็แซมขนุนน่ะ
ก็ แบบ แซมไงแซมหนุนไอ้ต้นเนี้ยมันจะตายแล้วก็เลยเอา
นี่
อ๋อเข้าใจละ
หนุนแซม เออ
นี่มันเป็นกิ่งไอ้นี่นะ
ก็เริ่มก็เลยอยู่กันได้สอง
เออ
สองอย่างก็เลยอยู่ได้หมด
เนี่ยป้า ป้า
เป็นการแบบเขาเรียกว่า อะไรอะหาทางออกไว้อืม
เออ
เอา
ถ้าทุเรียนตายก็เหลือต้น
เนี่ย
เอาอันนี้
นี่
อีอีโคอีคนอีคนนี้เป็นชะนี
นี่นี่ นี่ชะนีนะนี่หมอน
อ๋อ
อันนี้หมอน
เออเอาเอา
นี่ชะนี
อันนี้อันนี้อันนี้หมอนอันนี้ก็
นี่หมอน
นี่แหละ
ชะนี
นี่ชะนี
ต้นคู่แท้จริงแหละ
แต่
อันนี้สวยเลยเนี่ย
เอา
ฮะ
อ่าสวยเลย
แต่แต่แต่ว่า อ่าคนคือเขามาเสียบไปไหมลุง
เสียบเสียบ
มาเสียบเอาเอาเอาหมอนมาเสียบ
อืม อ่า
ไอ้น้องก็เอาหมอนมาเสียบ
หมอนมาเสียบ
พอมันติดปุ๊บก็ตัดชะนีทิ้ง
พอตัด อ่า
เอาโคนชะนี
เอาโคนชะนี
อ่า
ถ้าโดนลมมันจะโค่นง่าย
โคตรง่าย
โคนง่าย
ถ้าเรา
เลยนะ
มันฉีก
มี
ดึงไว้ดึง
ง่าย
ไงตอนมีลูกอ่ะก็มัดที่ตอนมีลูกก็หนานี่เป็นไรอ่ะ
ไว้ไว้มันจะอยู่ได้ตอนมีลูกอ่ะ
เพราะว่ามันยังไม่ได้มีน้ำหนักเนาะลุง
ตอนมันมีลูก
ตอนมี
เนาะ
พอมีลูกแล้วหนักนะ
ลูกอะน้ำหนักมันจะเยอะ
อ๋
โอ้ลูกหนึ่ง
ต้องโยง
อ
สามโลสี่โลอ่ะ
โยง
ลูกมันจะถ่วงใช่ไหมคะลุง
โค่นด้วยกิ่งกิ่งฉีกด้วยไหม
ฉีกอะในปีที่แล้วมันดกก็จะตายนั่นน่ะ
ที่ที่เลยลุง ฮะปีที่แล้วมันดกแล้ว
อ๋อ
เออ
ก็ตาย
ดกมากเออ
เออ
แต่ปีนี้มันไม่ตายมันกลับดกมาอีก
ปีนี้ไม่ตายแล้วมันออกมาอีกน่ะ
ดกดก
ดอกดกเดี๋ยวมาดูตอนลูก
ดกนะเดี๋ยวตอนมีลูกดูไหม
แล้วลูกมาดูใหม่
ดูขนุนขนุน
โอ้ขนุน
ดูขนุนเขา
ขนุนโอ้โหหลายลูกเลยตก
ของประเสริฐใช่ไหมครับเนี่ย
ท้องมาเซิร์ฟจ้ะ
มาเจอ
ประเสริฐประเสริฐสุดเลยเนาะ
อืม
หอมอร่อยเลย
เนี่ยต้นเขายังมีโอ้โหดูมันดกมันดกดูแน่นขนาดนี้ได้เป็นร้อยลูกแล้วมึงป่า
เนี่ย ดูเนี่ยเนี่ยดูดก
ป่าป่าป่าปีที่แล้วป่าได้กี่ลูกต้นนี้
ฮะ
เอา มันประมาณกี่ลูกต้นนี้
แต่นี่ก็
ปีแล้วมันไม่ดกเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อปีแล้วไหม
แต่นี่มันก็ได้กี่หลัวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กี่ลูกไม่ได้นับเป็นหลัว
เหรอ
อืมตอนตัด
นับเป็นหลัวไปเลย
ปีนี้ ปีนี้ไอ้ติดเบอร์เลยนะ
นับเป็นหลัวไปเลย
อืม
ห้าสิบลูกติดเบอร์ไว้
เออ
คนที่อยากมีสวนทุเรียนใหม่ๆเนี่ย
อ่ะ
เตรียมอะไรกันบ้าง
อ่า
เตรียมตังเตรียมที่ดินเตรียม
อืม
หนึ่ง
ต้นพันธุ์อะไรยังไงแล้วปลูกยังไง
ต้องมีน้ำด้วยต้องมีน้ำ
อ่า
ต้องต้อง
น้ำดีอย่างเดียว
พอต้องน้ำดี
มีน้ำก่อน
ปลูกได้
อย่างเดียว
อืม
ถ้ามีน้ำ
อืม
มีน้ำพร้อมก็ปลูกได้แล้ว
เจาะบาดาล
ปัจจัยสำคัญเลย
อ๋อ
อืม
พอ
บาดาลบางทีแถวนี้ไม่มีเนี่ยบาดาลเนี่ยแถวบ้านผมไม่มี
ไร่นึงเนี่ยจะต้องเตรียมตังค์เท่าไหร่ครับ
ไม่มีนะ
ไม่ไม่ไม่คิดค่าที่ดิน
มันก็
การปลูกอ่ะหมื่นบาทพอไหม
แต่มันมีหลายอย่างอ่ะ
ไม่พอนะ
พอไม่
เขา
ไล่
พอ
ทำกันหลายอย่างบางที
ไล่หนึ่งไร่ยัง
เขาเขาต้องเตรียมทำโคกอันนี้ทำแบบโบราณ
ก็ก็ต้องเตรียมทำโคกทำอะไรมากมาย
อืม
สมัยเนี้ย
อันนี้โบราณ
สมัยก่อนนี่ของผมโบราณเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยขุดกระป๋อมขึ้นมานิดกระปลูกแล้ว
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ขุดกระป๋อมเข้ามานิดนึงก็
เออ
อืม
ปลูก
เออแล้วสมัยเนี้ยก็ต้องใช้แมคโครขุดเป็นกระป๋อมใหญ่ๆแล้วเอารถ
ค่ะ
อ่าสาม
ค่ะ
เอาเอาไอ้
เมตรความเหมือนกลางอืม
ดินลูกหลังมาโถม
อืม
แล้วก็ทำน้ำหัวเวียงหัวอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ปลูกเออ
ไร่หนึ่งแทบไม่พอนะหมื่นหนึ่งอะ
เออ
ไม่พอไม่
ลุงเพราะว่า
ไม่
พอ
ไม่
พอ
ไม่หมื่น
พอเพราะ
สมัยนี้
ไม่พอ
ว่า
ไม่พอ
ทั้งต้นทุนด้วยทั้ง
เพราะว่าหนึ่งไอ
อืม
แป๊บด้วยอะไรด้วยไม่พอ
อ่าแป๊บ
ค่ะ
อืม
น้ำ
ทั้ง กิ่งด้วยกิ่งพันธุ์ด้วย
กิ่งพันธุ์
กิ่งพันธุ์ก็แพง
เออ อืม
และรถที่ขนไอ้กระป๋อมมาอีกจ้างเขาอีก
อ่า เออ
ใช่ดินอีกถ้าไม่มีดินเองก็ต้องซื้อดินเข้ามากองกองเป็นกอง
อืม อืม
อืม
แล้วแบบว่าเขาเวลานั่นเขาทำให้ออก
อืม
เร็วเร็วได้มันเป็น
มัน
เอออันนี้เกิดเกิดลูกโรคง่ายเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำแข็ง
อ่า อ่า
อืม
ขังเนี่ย
ค่ะ
แต่อันนี้ถ้าเราทำแบบโบราณมาแล้วไงอืม
ค่ะๆ
อืม
แต่เปลี่ยนก็ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว
อืม
ทำโบราณแบบโบราณ
อืม แต่ก็เสริมให้เขาหน่อย
เปลี่ยนไม่ได้ไปเปลี่ยน
อืม
ลูก
ได้ยังไงล่ะเนี่ยกว่าจะปลูกได้ขนาด
ลูกรัง
ถ้าเวลาถ้า
นี้เนี่ย
ค่ะ
อยากจะ
อ่า
สี่สิบปี
นั่นๆเราก็เสริมลูกลังมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
เสริมเอาลูกลังมาใส่โคน
ถ้า
อืม
เออ นะ
นอกจากเอ่อกิ่งพันธุ์การ
ค่ะ
วางระบบ
จัดการนี่ก็ต้องมีเงินไว้สำหรับคน
นี่
เอ้า
งานด้วยเนาะ
จ้ะ
แต่ดีไหม
ตัด ต้นหญ้าต้นอะไรเงี้ย
ก็รอดนะ
เรามาพูดถึงปัจจัยการ ผลิตเอ่อทุเรียนเนี่ย เรามาพูดถึงปุ๋ยกับยาดีกว่า
ค่ะ
ว่ามีกี่ตัวกัน
ที่ใช้อยู่ทุกวัน
ที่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 ฟังดูแล้วมีปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งหนึ่งตัว
ปุ๋ย
ผมมีไม่มาก็
เออแปด
ไม่ใช่ไม่มาก
แปดยี่สี่ยี่สี่ตัวหนึ่ง
ประหยัดอะ
ก็แค่นั้นใช่ไหม
แค่นั้นเอง
เออ
ไม่ซับซ้อน
ใช่
ไม่ซับซ้อนใคร
แต่ว่าที่สำคัญต้อง อาร์ ดี สองห้าหนึ่งฉีด
ก็
ตัวนี้
ฉีดตลอดเนาะ
ใช้อันนี้อันเดียว
ใช้อันนี้
อ่า
ใช้
เป็น
ตัว
ใช้
หลักเลยนะ
ใช้อาดีอย่างเดียว
นี่เนี่ยนะตัวป้านี่แหละ
เออสามปีมาแล้ว
ฮอร์โมนเนี่ยใช้อย่างเดียว
อืม
ใช้อันนี้
แล้ว ตัดสินใจยังไงถึงไม่ไม่ใช้ปีนั้นนะรู้สึกว่าเอ๊ะมามาหลอกหรือเปล่าเนาะ
ก็ก็ ไม่ใช่
ไงไงไง
ที่ตัดสินใจไม่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ยังไง
เนี่ยเพราะว่าอยากจะลองดูอยากจะ
อ๋อ
เอา
ลองว่าเออ
เป็นนักวิทยาศาสตร์
เอออยากจะลอง
ลอง
หลองของเลย
ลองของลองของ
<laughs> เออลองดูว่า
ของ
เออ
เออ
อืม
อ่า
จะจะใช่
อืม
ใช่ก็ไม่ใช่อะยังไงจะดีประกัน
เออ
อ่า
อา
แล้วเลยใช่ก่อนอ่ะเออก็แล้วดูว่าดีแล้วไหนไหนลองไม่ใช่จะเหมือนกับ
อ่า
เอา
ไอ้ที่ใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ผล
เอายี่ห้ออื่นมาบ้าง
พอไม่ใช้
อืม
เออ
อืม
ปั๊บ
มันลดวูดลงมาเลยอ่ะ
เรา
อ
เออ
เอ๊ะเคยได้
ืม
ลดเป็นล้านเลย
เคยได้ล้านสี่ปีนั้นน่ะ
เออ ลดหวบเหลือสี่
เออ
เหลือแปดแสน
เอ๊ะล้านหนึ่งหายไปไหนใครมาขโมยตังค์ฉัน
เหลือ เหลือสี่แสนก็ว่า
เออจริงๆเนี่ย
เออ
เหลือ
เหลือ
เออเนี่ย
เหลือลงมาเป็นแสนอ่ะได้เป็นล้านขึ้นไปแล้วก็ลงมาเหลือลงมา
สำคัญ
ลงมา
เป็นแสน
หลักแสน
ค่ะ
เออแล้วก็เลยต้องหันมาใช่อีก
หันมาใช้อีก
เออลองดู
ยาว
อ๋อ
เออ
ตลอด ยาว
เออ
เลย
ตลอด
แสดงว่ามีผล
ที่นี่ใช่มาสามปีติดแล้วเนี่ยตอนแตะ
อืม แต่เป็นอย่างนี้ทุกท่าน
ไม่ที่ที่มา
กอน
ค่ะ
ทำที่แรกๆอ่ะที่เขาเปิดดูอ่ะเขาก็มา
ค่ะ
เขาก็มา
มาถามหาว่า
ถามกัน
อ๋อ
ไปซื้อได้ที่ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็ตามมากันเนี่ย
<laughs>
ตามมา
มาที่บ้านลุง
ตามมาซื้อ
เอา
ก็มี
ต่างวันต่าง
เออเอาเอาเลย
ฮะ
วันก
อ่า เอาเลย
เอาลงไว้เลย
็
อืม
ต่างวันมาเอาไปลังเนี่ย
เออ
แน่
เออต่างวันขายเป็นลังเลยต่าง
อ่า
เออแน
เออเอา
วันตะวันตะวันซืน
่ คือลูกค้า
เอาลงมาเลย
ตะวันซืนใช่ไหม
เก่าลูกค้าเก่า
เออ
อืม
ลูกค้า
ใช่ตะวันตะวันซืนเองเนี่ย
อืม
มันตื่น
ลูกค้าเก่าอะลุง
วันซืนมาซื้อ
เขาจะได้รวย
มา
ถ้า
เหมือนเรา
เขา
เก่าอ่ะข้าใหม่
เออ
เขาเป็นครูด้วยคนเนี้ย
อ๋อ
เห
เขา
ครับ
ครูก็
ว่าเขา
รอคะ?
อยู่นู่นอยู่ศรีประชา
นั่นแหละ ศรีประชา
อืม
ศรี
เขาอยู่ศรี
เขา
ประชา
ประชาเขาเป็นครู
เคยโทรไปหานุ
เออ
เออ
ครูครู
อ๋อ
เออ
มนัสอ่ะ
โทรไปหา อ๋อเขา
เออ
แล้วก็บอกเขา
เคยคุย
เขาเคย
มามาเอาที่นี่ได้
กับผม
ไม่เขาอยากมาสืบ
มาเอาที่นี่
อืม
ดูว่า
ค่ะ
จริงไหมอะไรไหมใช่ไหม
จริงไหมอะไรไหมใช่ไหม
เขาก็เลยมาเอาไปลัง
เมคขายยาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
บอกว่า
เออ
อย่างเงี้ย
ถ้าหมดก็มาเอา
อาร์ดีสองห้าหนึ่งแบบ
อืม
ไม่ได้เป็นบริษัทขายปุ๋ยขายยา
แล้ว
ไป
ไม่เปลืองไม่เปลือง
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ จ้างขายด้วยไงทำเองไงก็เลยบอกเออถ้า
อืม
อืม
ยังเลยก็ใช่อย่างงี้ไงมันไม่มี
ค่ะ
ไม่เอา
เมื่อก่อนก
เออ็
เมื่อก่อนน่ะ
อ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเมื่อก่อนเนี่ยยังติดหนี้ทำสวนน่ะติดหนี้ก็ตลอดเลยนะซื้อยาซื้อปุ๋ยซื้ออะไรก็ยังติดหนี้ก็ถึงเวลานั้นก็ยังติดหนี้ติดหนี้
เอาทำไมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
พอมาใช้หนี้หลุดหนี้ไปเลยเราใช่เราใช่เราเออ
นี้ไม่ติดหนี้แล้ว
อืม
เขามีลูกดกมีอะไรเราก็ใช่เราก็เออเราก็เธอใช่ตัว
ค่ะ
อืม
เนี้ย
ใช่
ค่ะ
ว่าเราไม่มีหนี้มีสินอะไรใครแล้วเราหมดต้องไป
โอ้
ค่ะ
เออ
อดีต
เออ
อดีตผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่ถาวร
บอกเบอร์เลย
เอาลุงผู้ใหญ่เบอร์อะไรคะ
ลุงลุงเบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
สามแปดสี่แปด
สามแปดสี่แปดครับที่นี่
อืม ค่ะ
โปร่งใสเลย
ก็มี
ครับ
ทีนี้
อ่า
ค่ะ
สนใจก็มา
ใคร
เอา
ติดต่อได้ฮะ
สนใจแวะมาเยี่ยมคุณลุง
เออ
เออ
ถาวรได้เลยนะคะ
มาดูสวนก็ได้
อ่า
เออ
มา
อ่
อ่า
อ่า
า
เดี๋ยวลูกโตแล้วมา
เออ
ตามผลงานและตอนตัดเนี่ยอย่าลืมว่าปีที่แล้วพลาด
ใช่ อืม
เพราะเราเขาจำกัด
ก็ไม่
โรคไงโควิดไหม
ปีแล้วไม่ได้มาดูอ่ะ
เออ
ฉันปีแล้วไหนลองดูให้หน่อยถ่ายไว้
ไหม แม่ถ่ายไว้ว่าชอบใจ
รับ
<laughs> ราคาก็
ร้อยสิบได้ไหม
แล้วแต่ลงแต่ขึ้น
แล้วแต่ลงแต่ขึ้น
อืม
แล้วแต่
ร้อยแต่ร้อยร้อยขึ้นไปร้อยร้อยสิบ
ได้ร้อยสิบ
อืม
อ๋อ
อ่า
อืม
ค่ะ
ร้อยร้อยสิบแล้วก็ลงก็ลงก็
มัน
ลูกก็
ลง
ลูกก็สี่ร้อยแล้ว
ก็มาตัดในสวนอ่ะตัดในสวนก็ลงก็ตามลง
อ๋อ
อืม
อืม
อ๋อ ตามราคาท้องตลาด
เออตามราคา
อ่าตามราคา
ไอ้เหมยมาเปล่า
ตลาด
ท้องตลาด
เหมยอ่ะ
มา
เหมยมาเหมย
อ่าสวนเจ้าเจ้าจักรนะเขาไปแกะขายนะมารับที่นี่แล้วก็ไปแกะขาย
เออเขาต้องเขาไม่เอาของใครเอาสวนที่นี่อย่างเดียวเหมย
อ่ะผูกขาด
อ๋อเปลือก
มาได้
เลยใช่ไหมคะ
เปลือกบาง
อืม
ผูกขาดเลยใช่ไหมอ๋
ผูกขาด
อร่อยอ่า
คนเขาอยู่สวนจตุจักรเขามาเอาประจำ
อ อ๋อ
นั่นแน่
ก็ต้องเอาที่นี่
ค่ะ
ไม่มีราดำเลยป่ะ
ไม่มีไม่มีลาดำ
นั่น
อืม
กันอ่ะ
โอ้ผิวสวยหนามสวย
เนี่ย
แน่นอน
อืม แล้วเปลือกหนา
ใช้
เปลือกหนาไหม
เปลือกบาง
โอ้ เปลือก
เปลือกบาง
ไหนไหนไหน
บาง
ลาท่านผู้ชม
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้แหละนะ
สรุปเลยครับ
เอาขอบคุณมากนะครับก็วันนี้มาลุงถาวรให้เกษตรกรทั่วประเทศได้ชมได้รับความรู้นะครับส่ง
ค่ะ
ไม่
เสริมกันถึง
ไม่ง่ายเหมือนกันข้อมูลนี้
สวนเลยไม่ง่าย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สามปีเขาถึงจะเปิดใจนะ
เพราะว่า
อืม
อืมค่ะ
สามปี
ไม่ง่ายนะครับ
อืม
ค่ะ
สามปีกว่าจะเปิดใจให้เรา
อืม
นะอ่า
อืม
อืม
ครับ
ปีที่แล้วก็เปิดใจแต่มันมีปัญหาที่ว่านั่นแหละแต่ปีนี้เราตามเดี๋ยวเดี๋ยวมาตัดอีกที
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ขอบคุณป้ามากนะลุงนะครับ
จ้า
ขอบคุณมากนะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
คะ
แล้วให้ให้
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ประโยชน์กับท่านผู้ชมด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ผมขอบคุณครับครับ
มีอะไรเสริม
ค่ะ
นะ
ฮะ
ฝากเอ่อผู้ชมไหม
นะ
นะ
อยากฝาก
<laughs>
อะไรไหมเออ
เอาอยากให้
ไม่ครับ
เออ
เขารวยนะ
ไม่หวงอะ
มาใช่
ค่ะ
ใครจะสนใจก็มา
อ่า
ติดต่อได้ที่นี่ครับที่ผมนี่
อ่า อ่าใกล้ๆอยู่แถวนี้เนาะไม่เป็นไรอ่า
ครับครับสนใจ ครับ
ใช่จริงใช่จริงมาดูในสวนเลยก็ได้เออ
ใช้จริงใช้จริง อ่า
มีภาคภูมิใจนะยิ้มนะ
ใช่ใช่
มาดูในสวนได้เลย
มีความสุข บอกไม่เป็นหนี้แล้ว
อ่าดู
ไม่ไม่หวงไม่หวงวิชา
ไม่หวงอ่า
เออ
ใครอยากจะมา
อ่า
มานั่งคุยกับลุงก็ได้
ดูมานั่งชูคุยได้
อ่า
เออ
ค่ะ
เออ
อืม
กี่ปีแล้วทำสวนมากี่ปีแล้ว
โอ้ทำสวนมาหลายปีแล้ว
โอ้ โห สามสี่สิบปีแล้ว
โอ้หลาย
เออ
สามสิบสี่สี่สิบปีติดหนี้มาตลอด
ปี ติดหนี้ตลอดเลยอ่ะเออ
อืม
ใช้
หลังจากใช้ อาร์ ดี ไม่ติดหนี้
ยาโอ้ยซื้อยางทิ้งหลายหมื่นน่ะ
เออ
เออ
เออเอา
ซื้อยาซื้อปุ๋ยอะไรหลายหลาย
เออ
มาพอใช้หนี้ซะแล้วเออ
อืม
ลงใจแล้ว
สบายใจเลย
ค่ะ
อาร์ ดีสองห้าหนึ่งนี่นะ
เออ <laughs>
เอา
ครับ
ค่ะโอเค
ขอบคุณครับผม
จ้าจ้า
โอเคขอบคุณอีกครั้งค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ